เจ้าของร้านถ่ายรูปผวาเจอพนักงานเทศบาลหัวร้อนด่าทอหยาบคายหลังถูกถามเรื่องเครื่องหมายบนเสื้อนายกเทศมนตรีตดอนหัวฬ่อรับเรื่องแล้วจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านถ่ายรูปมาสเตอร์สาขาดอนหัวฬ่อเลขที่ 6/8/8 หมู่ 6 ต.ดอนหัวฬ่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจากคลิปกล้องวงจรปิดภายในร้านแสดงภาพขณะที่เจ้าของร้านนางสาวสิริพรบุญณรงค์อายุ 49 ปีกำลังสนทนากับลูกค้าที่เป็นพนักงานข้าราชการเทศบาลตำบลหัวฬ่อหลังจากพนักงานนำรูปมาล้างเพื่อนำไปติดบัตรประจำตัวและบอร์ดที่เทศบาล ในคลิปเจ้าของร้านได้ถามถึงเครื่องหมายที่ติดอยู่บนหน้าอกของพนักงานเทศบาลแต่กลับถูกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายจากพนักงานท่านนั้นทำให้เจ้าของร้านรู้สึกตกใจและไม่พอใจเนื่องจากทำงานในร้านถ่ายรูปมา 30 ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์นางสาวสิริพรเพิ่มเติมพบว่าพนักงานเทศบาลได้แสดงความไม่พอใจในขนาดของรูปถ่ายและลักษณะของภาพที่ถ่ายออกมาจนกระทั่งเจ้าของร้านได้ถามถึงเครื่องหมายบนหน้าอกซึ่งทำให้พนักงานโกรธและด่าทอหยาบคาย นายไมตรีประเสริฐนายกเทศมนตรีตำบลหัวฬ่อได้รับทราบเรื่องและเข้ามาพูดคุยพร้อมขอโทษเจ้าของร้านเบื้องต้นนายไมตรีให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าทางเทศบาลจะมีการประชุมและปรึกษากับคณะกรรมการถึงพฤติกรรมของพนักงานรายนี้เนื่องจากเทศบาลไม่มีนโยบายให้พนักงานออกไปอวดเบ่งหรือมีปัญหากับประชาชนการประชุมจะมีขึ้นในวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาหากพบว่าพนักงานมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและอวดเบ่งจริงจะมีการลงโทษตามระเบียบต่อไป เรื่องนี้ทำให้เห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติตนของพนักงานราชการในการให้บริการประชาชนซึ่งควรมีความสุภาพและรักษาความเป็นมิตรอยู่เสมอนายกเทศมนตรีตำบลดอนหัวฬ่อยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายและดำเนินการตามความเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก